สวัสดีครับ วันนี้ ผมแชบอมนะ วันนี้ช่วงนี้จะมาบอกว่า ทำไมไม่ cast เกมเลย ไม่เอาเกมลงเลย ก็ ใส่หลักคือเจ้านี่ Battle Spirit ก็คือเล่นมาตั้งนานแล้วแหละครับ พอประมาณได้ แต่ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแนวบ้าง โดยการถ่ายคลิป Deck Profile นะผม จะเป็น นี่ครับผม ชื่ออะไรนะ 12จักรพรรดิเทพปีอะไรนะ ชื่ออะไรไม่รู้ แต่เขาชื่อ รีโวทีก้าครับผม ผมจะจับผสมกับ นี่นะครับผม กอเลียชิป ดิกจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันในมุมกล้องอีกมุมหนึ่ง โอเค เรามาในอีกมุมกล้องหนึ่งแล้วเนาะ โอเค ก่อนรับชมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปให้ผมด้วยเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม เริ่มจาก คีย์หลักของเด็กเรา ใส่3ไปนะครับ รีโวทีก้า skill ครับ เมื่อโจมตีสามารถนำ soul core บนสปิริตนี้ไปบอลที่ ride เราได้เนาะ ก็คือการ seal เลเวล1 2 3 ครับ บัมบะมินเมื่อโจมตี แสดงการ์ดบนสุดเอา2ใบนะ ถ้า2ใบนั้นติดต่อจำนวนที่ติดจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎเนี่ย ส่ง ride 1เม็ดคู่แข่งไป reserve ได้ และการ์ดที่แสดงเหล่านั้นจะกลับขึ้นมือ แล้วก็เลเวล2 3 นะ เมื่อ ride คู่แข่งไม่ได้รับความเสียหายจากบัมบะมิน ใน บัมบะเนเธอร์ของเราเนี่ย สปีดเท่าสีแดงทั้งหมดของเราจะบวก10,000ก็คือเปิด3ยิง3นะครับผม ใส่3ใบเลย เพราะไปคีย์หลัก คีย์หลักเราต้องใส่3โอเค ตัวรองนะครับผม นี่ Excessive Formula ใส่ไว้1ใบครับผม เมื่อโจมตีนะเมื่อซิล เมื่อโจมตีครับซิลเนาะ ถือว่าเป็นเลเวลสูงสุด แล้วก็ skill level 2 3 Flaming Run the Distance ทำลายสปิริต ultimate ที่ BP ไม่เกินสปิริตนี้ กี่ตัวก็ได้ ตามเผ่าจักรพรรดิเทพบน field นะครับผม และสามารถเลือกระบุโจมตีไปที่สปิริต1ตัวได้ เมื่อจบการต่อสู้เนี้ยใส่ไปเดียว <coughs> ตัวต่อไป กอเลชิปเนาะ เมื่อโจมตีครับ skill เดียวกับตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ ซิล ครับ Attack Step ของเรา ถ้าว่าเราจะเจ็บ life เนี่ย เราสามารถส่งการ์ดบรรพสดออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนนั้นนะโดนยิง damage เนาะทั้งได้ทางการโจมตีและเอฟเฟกต์ แล้วก็ Attack Step คู่แข่งถ้า seal Spirit นี้จะไม่รับเอฟเฟกต์คู่แข่ง แล้วก็เมื่อโจมตี เขาจะบอกว่า เลือด spirit ultimate เลือดสปิริตเผ่าจากพระเทพสีมงกุฎหนึ่งตัว จะไม่ถูกป้องกันเนาะ ใส่2ใบ ถามว่าทำไมใส่2เพราะว่าที่ผมเนี่ย ใส่3มันไม่ขึ้น จริงๆ มันไม่ขึ้น มาเล่นกับเพื่อนไม่เคยขึ้น จริงๆครับ ไอ้พวกที่ใส่3มันจะขึ้นใส่2ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็หนักเด็กเนาะ โอเค ตัวต่อไป นี่นะครับ ถ้า life เราไม่เกิน3อัญเชิญไม่จ่ายคอร์สนี้นะ เป็น ซิลเบิร์ดเนาะ แล้วก็ถ้า life เราไม่เกิน3เนี่ย สามารถนำ soul call มอนสปิริตเราไป ตรง life ได้เนาะ แล้วก็เมื่อสปิริตที่ถูกอัญเชิญ สามารถติ สปิริต1ตัวกลับไปใต้กองได้เนาะ <coughs> skill level 2 3 สปิริตเผา10ไอจากประเทศสีมงกุฎรูปแบบฟื้นสภาพ จะไม่โดนเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะครับ ใส่ใบเดียวพอ เยอะไปไม่ดีนะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยเนาะ โอเค ตัวต่อไปครับ มังกรยุทธ จักรพรรดิดาบเซนโทรดราก้อน Burst ครับผม soul burst เมื่อเสีย life เนาะ ทำลายสปิริต ไม่เกิน 15,000 แต่ ถ้าเราไม่สามารถทำลายสปิริตด้วยเอฟเฟกต์นี้ได้ ส่ง call life คู่แข่ง1เม็ดแทนเนาะ เป็น skill ที่ว่าสมมติเขามีกันเต็มบอร์ดเนี่ย เราจะไม่โดนแทนเนาะ เอ้ย เราจะยิง life เขาดื้อๆเลย skill level 2 3 นะครับ สามารถล็อกหัวตี ไปที่สปิริต ultimate 1ตัวได้ ใส่2ใบ ชึบ ต่อไปมาดูสปิริต Excel กันบ้าง ผมขอไม่อ่านชื่อเนาะ ผมให้ดูชื่อเอา Excel คอร์ส4ครับผม ทำลายสปิริต ultimate ที่มี gem 2เม็ดขึ้นไป แล้วก็จั่วการ์ด1ไป แล้วก็หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงาน การ์ดใบนี้สามารถแสดงนอกมือเนาะ Excel คือ มันเปรียบเสมือน magic นะครับ เพราะว่าใช้เสร็จเราจะวางนอกมือ แล้วก็เราสามารถลงได้ ถือว่าเป็นอยู่ในมือปกติเนาะ แล้วก็ถ้ามีสปิริตเผ่าจากพระเทพ ถ้าใช้เอฟเฟกต์ Excel นี่จะลงได้ฟรีครับผม แล้วก็ สามารถทิ้งการ์ดบรรพสุทธิ์2ใบ เพื่อทำลายสปิริต ultimate BP ไม่เกินคู่ 15,000 คู่แข่ง1ตัว ใส่2เนาะ <coughs> ไปต่อกันเลย ไม่ต้องพูดมากทำเพลงใบนี้เนาะ skill เราใช้ได้แค่ skill Excel เนาะ จ่าย 4 Excel คอร์ส4นะครับ จั่ว2ผมใส่แทนการ์ดจั่ว เพราะว่า เจ้ารีโวทิก้าเนี่ย เขาต้องบอกต้องเปิด10จากพระเทพฤาษีมงกุฎ ก็คือถ้าใส่เยอะอะไรที่ไม่ใช่พวกนี้เยอะไปอ่ะ ทีก้าจะเช็คไม่ได้นะ จะเช็คแบบยิงไปปุ๊บทำอะไรไม่ได้ ก็จบกัน <coughs> ต่อไป Excel อีกใบหนึ่ง ไดโนเสาร์จากกลลำดับที่8 โทโบเล็กซ์ Excel ครับผมนำสปิริตอัลติเมทคู่แข่ง1ตัวกับใต้สุด แล้วก็ Attack Step คู่แข่ง เมื่อสปิริตเผ่าจากพระเทพสีมงกุฎโจมตีเนาะ เราจะนำสปิริตคู่แข่ง1ตัวไปไว้ใต้สุดได้ เก่งนะครับ ใส่ไว้ เจ้านี่ชื่ออ่านวุ่นวายเฮ้ โอเค รถจักรกลระดับที่6นะครับ Excel นะครับผมใน turn นี้เรายังไม่ได้ความเสียหายจากสปิริตอัลติเมท คอร์สไม่4ขึ้นไปเนาะ เอาไปตัวกันชีวิตเราเอง โอเค ใส่3ต่อไปตัวนี้ไปทำลาย Nexus เนาะ ตัวทำลาย Nexus เมื่อลงแบบปกติ Excel ครับผมสามารถทำลายสปิริตอัลติเมทขอไม่เกิน 6,000 คู่แข่ง1ตัว เพื่อให้เราจั่วการ์ด1ใบได้ แล้วก็เมื่อเชิญครับทำลาย Nexus คู่แข่ง1ใบ ใส่2แล้วก็ รีโวโคไลออนเนาะ skill Excel ครับผมใส่ในการ์ดวัตถุ3ใบนำส เปซเผาอิมเมจินและ การ์ดสเปซเผาจากประเทศสีมงกุฎ1ใบขึ้นมือที่เหลือให้ทิ้งครับผม ถ้าเมื่ออัญเชิญน้องตัวนี้นะ เมื่ออัญเชิญการ์ดนี้จากนอกมือ สามารถอัญเชิญมาจากคอร์สอิมเมจินจากบนมือได้ ก็คือ ลงอิมเมจินฟรีนั่นเอง ใจ3ครับผม ตัวนี้ตัวละครผมโบกับรีโวทิก้าเนาะ สัตว์ลำดับที่1แคนนอนพูมา สีและเจมของสปิริตนี้จะเป็นสีขาวด้วย เมื่อสปิริตโจมตีป้องกันเนาะโจการ์ด1ใบและ skill เมื่อซิลเนาะ Attack Step ของเรา skill ที่แสดงด้วย Bombardment ก็คือเล่นกับตัวนี้นั่นเอง จะเพิ่มจำนวนที่เปิด top deck อีก1ใบนะ ก็คือกลายเป็น3ใบ ก็คือสามารถยิง life เขาได้3แน่นอน ถ้าเราเปิดเจอหมดใส่3ครับผม โอเค ตัวนี้ครับผม เป็นตัวกันเตะเนาะ สปิริตนี้จะไม่กลับขึ้นมือเข้า deck จากบน field โดยเอฟเฟกต์คู่แข่งและการ์ดในมือเราจะไม่รับเอฟเฟกต์คู่แข่งเนาะ เอาไว้กันพวก ไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เพราะเล่นบนมือเนี่ยน่าเกลียดมาก แต่เราไม่ค่อยเจอนะ แล้วก็ เมื่อเริ่ม attack step คู่แข่งเนาะเลือกระบิดสปิริตรวมร่างคู่แข่ง2ตัว turn นี้จะโจมตีไปได้ ก็คือการเขาตีแบบรวมร่างนั่นเอง แล้วก็สี ของ gem เนี้ยของตัวนี้จะเป็นสีแดงด้วย ขออภัยที่พูดติดๆขัดๆเนาะรีวิวครั้งแรก ใส่ซ้ำไป โอเค เรามาดู Imagine Brave กันบ้าง มาปาสัตตาเบโอ เนาะ Imagine เนี่ยมันจะต่างจากเบฟปกติคือ เขาจะยืนรูปแบบสปิริตโดยใช้คอ0เม็ดได้ แต่เขาจะ อยู่รูปแบบสปิริตโจมตีและป้องกันไปได้เนาะ นี่คือข้อเสียของ Imagine แต่ มันสามารถปีได้สองข้างเห็นหรือเปล่า นี่ โอเค เมื่อสปิริตรวมร่างที่โจมตีเนาะ ถ้า เมื่อชนะทำลาย ultimate คู่แข่งได้ ด้วยการที่ BP ส่ง life 2เม็ด 2เม็ด ลง reserve คู่แข่งเนาะ และเฟกล่างก็จะเป็นชนะสปิริตเนาะ ผมใส่ไว้1ใบ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ combo กับอะไรพวกนี้ยังไง สุดยอดเทพมานาคีครับผม เมื่อเบสถูกอัญเชิญนะ ทิ้งเบิร์ดคู่แข่ง1ใบ แล้วก็เมื่อโจมตีเนาะบวก5,000ถ้าสปิริตเผ่าจากพระเทพทั้งสองข้างรวมร่างอยู่โจมตีอยู่เนี่ย เขาจะโจมตีต่อได้1ครั้งทันที โดยที่ไม่ต้องงัดขึ้น แต่ถ้าเราเจอการตัดเฟสเนี่ย มันจะจบทันที ใส่1ใบเนาะ เพราะเอฟเฟกต์ เล่นกับพวกตัวใหญ่ เทพมานาคีนะครับผม skill รวมร่างนะครับผม เมื่อโจมตีทำลายสปิริต ultimate คู่แข่งไม่เกิน PP ของน้องเนาะ แล้วก็ เมื่อโจมตีเนี่ยเราสามารถทิ้งเบอร์คู่แข่ง1ใบ เพื่อให้สปิริตนี้ สปิริตทั้งหมดของเราบวก5,000 ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ยุคนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวไปตามแม่อัดคลิปก่อน อัดคลิปก่อนแม่ แป๊บเดียวแม่ขอเวลาทำคลิปหน่อย เดี๋ยวมากลางให้ครับ นี่คนดูได้ยินเลยเนี่ยแม่ <laughs> โอเคครับ ขออภัยเนาะ คุณแม่เรียก <laughs> โอเค มังกรปืนใหญ่ Phoenix Cannon เนาะ เดิมเป็นการ์ดเก่าเนาะ Revival เหมือนกับตัวนี้เลย เมื่ออัญเชิญนะครับผม ทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 7,000 คู่แข่ง และ Nexus ของคู่แข่ง1ใบ หรือเราทำงานเทคนิคทำงานด้วยกันเนาะ และสามารถอัญเชิญมาจากคอร์สเบสเผาอิม a จินจากบนมือได้ ใส่2ใบครับ โอเค เรามาดู Nexus กันบ้าง ผมใส่น้อยๆเนาะ เพื่อให้รีโวทีก้าเนี่ยเช็คติด เลือกเขาโต๊ะครับผม เมื่อทำการ seal เนี่ย ทำลายสปิริต ultimate ไม่เกิน 6,000 เนาะ แล้วก็สปิริตเผาจากพระเทพสิบมงกุฎของเราทั้งหมดจะไม่กลับขึ้นมือแล้วเข้า deck โดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งเนาะ ใส่3ใบ แล้วก็การ์ด no limit สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามเนาะ สปิริตคอร์ส8จะได้รับ shield ม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้า ไม่มีแดง ทำไมวะ เออช่างมันเถอะ แล้วก็ต่อ turn เนี่ย ถ้า deck เราถูกทิ้ง6ไปขึ้นไปทุกสปิริต Nexus Magic คู่แข่งทิ้งได้ไม่เกิน5ใบต่อ1 turn เนาะ โอเค วิธีการเล่นของ deck นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมเก็บการ์ดแป๊บหนึ่ง 3 2 1 ไงล่ะ เกลี้ยง เกลี้ยงเลย โอเค เรามาต่อกันเลย วิธีการเล่นหลักๆของ deck ผมเนี่ยก็คือ เราต้อง set board ให้ได้ก่อนเนาะ ก็คือถ้าต้นเกมเรายืนตัวนี้ได้เราจะดีมากเลย เรายืนตัวนี้ได้จะดีมาก เพราะว่าเขาจะด้วยสมัยเนี้ยสปีดรวมร่างมันจะโจมตีกัน สปีดรวมร่างมันค่อนข้างเยอะแยะเนาะ ก็เอามากันไว้หน่อย เผื่อเขาตีทีหลายเกมแต่ข้อเสียคือ เขาจะเอาตัวเล็กมาตีเราเนาะ ก็คือยืนบอร์ดด้วยตัวนี้ให้ได้ แล้วก็พยายามเปิดหาของด้วยโคเลออนให้เร็วที่สุด เพราะว่า deck นี้ยื้อนานยิ่งเสียเปรียบนะครับ เพราะว่ายิ่งอยู่นานๆเนี่ย เราจะโดนเขาโหมโจมตีมาเนาะ บางที deck เราไม่ได้มาเตรียมมาเพื่อรับนะ เราไม่ได้เตรียมมาเพื่อรับเยอะ ก็คือพวก Excel พวกนี้เราเป็นเครื่องมือใช้สอยเนาะ เครื่องมือใช้สอยแทนการ์ดจั่วไอ้นี้ว่าแทนการ์ดจั่วเพราะว่าที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ เพราะว่ารีโวทิก้าเนี่ย เขาจะเช็ค10มงกุฎจักรพรรดิเทพเวลาเราเปิดเนี่ย เราเปิดใช่ไหม รีโวทีก้าเนี่ย เรามาดูรีโวทีก้ากัน รีโวทีก้าเนี่ย เวลาเมื่อเขาตีใช่ไหม สมมตินี่เป็น deck เนาะ เขาจะเปิดตีปุ๊บ เขาจะเปิด top deck 2ใบ 1 2 นี่ ถ้าเป็น10มงกุฎเนี่ย ตอนนี้เรายิง2 life นะ แต่ ถ้าเราอยู่ combo กับตัวไหนนะ ตัวนี้ ตัวนี้ เราจะได้ ยิงทั้งหมด3แต่ถ้าเล่นกับ Imagine ตัวนี้เนี่ย เล่นกับ Imagine ตัวนี้ แล้วก็ยืนกับจักรพรรดิเทพสักตัวหนึ่ง เนี่ย ลงมันแบบนี้เนาะ เราจะโจมตีปุ๊บ เราตีใช่ไหม เราเปิด top deck เก็บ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  เก็บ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  สปอนเซอร์ครับ เข้าหน่อยก็ดีนะครับ ผมหากินลำบากแล้ว เนี่ย เมื่อ อีโวทีก้าโจมตีใช่ไหม ตีปุ๊บ อันนี้บวกให้เพื่อน1 1 2 3 ยิง3 แล้วเขาป้องกันอะไรเสร็จ รีโวทีก้าจะโจมตีต่อทันที ปุ๊บ เปิด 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 นี่ สามารถยิงได้สุดๆ6 life ถ้าเขาไม่ขัดเรา นะ มันจะดีมากเลย เทคนิคเอาอะไรไม่มากก็คือ พยายามยืน2ตัวนี้ ตัวนี้ ไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ากอริชิปจะกันตัวเองได้พอสมควร แต่ต้องระวังเขาระเบิด ใน main phase เขา เราก็ต้องใช้เจ้า แมมมอสมาช่วยกัน ระดับหนึ่ง ถ้ายืนหัวตั้งเนี่ย เราจะไม่โดน เอฟเฟกต์คู่แข่งเลย แล้วก็ ตัวสำรองอีกตัวหนึ่งที่ผมใส่ไว้ จะเป็น เจ้า Exorcist Formula เนาะ เพราะบางทีเราเล่นเนี่ยมา มุกเราหมดนะ ก็คือ Exorcist Formula โจมตีเนาะ ตีปุ๊บ เขาสามารถทำลายสปีด อันติเมทที่ BP ไม่เกินเขาได้ 1 ตัวต่อจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎบนฟิล 1 2 3 ก็คือไม่จำเป็นต้องยิง3ตัวนี้เนาะ 10 จักรพรรดิเทพหรือ เอ้ย 10 มงกุฎ หรือจักรพรรดิเทพตัวไหนก็ได้ แล้วก็เขาล็อกโจมตีได้ตัวหนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้นี้ถ้าเขายังรอดอยู่เนี่ย เขาจะยิง life ตามสปิริตที่เขาทำลายด้วยเอฟเฟกต์เนาะ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปเพจ ง่ายๆครับผม เทคนี้ ง่ายๆครับผมเล่นกันแค่ คีย์หลักมี3ตัว SSC Formula กอริชิป แล้วก็ รีโวทิก้า โอเค นะ เรามาตัดมุมหน้ากล้องกันอีกทีเนาะ 3 2 1 เป๊ะ
1 hour later.
โอเค ผมเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเนาะเพื่อได้ดู กล้องตัวเองได้ง่ายขึ้น วันนี้ก็จบกันไปแล้วเนาะกับการรีวิวเจ้าเด็ก สามสหายนี้ เนาะ อาจจะกลับมุมกล้องอาจจะกลับนิดหน่อยเนาะเพราะว่าผมใช้กล้องหน้าโทรศัพท์ เนาะ เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวเด็กครั้งแรกผม ถ้ามีข้อสงสัยหรือ ยังไงนะหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรอยากแนะนำผมก็ บอกได้เลยครับผมหรือว่าอยากให้จัดเด็กอะไรเนี่ยบอกได้เนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้คลิปไม่ได้จะถามว่า ลง ทำไมไม่ลง เพราะว่าอัดเสร็จหมดแล้วแต่ ช่วงที่ว่าอัดเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันมีเหตุวุ่นวายนิดหน่อยเนาะ มีทั้งงาน ทั้งน้องแมวไม่สบายเนาะ มันเรื่องมันเยอะมาก เรื่องมันเยอะมากเลย แล้วก็ ยังดูไม่ดูมุมกล้องอีกแล้วนะ จำไว้นะครับเด็กที่ผมจัดเนี่ยไม่ได้คุณไม่ต้องจัดตามผมก็ได้ แต่ผมมารีวิวเพราะว่า เป็นแนวทางเผื่อบางคนเขายังเล่นไม่ได้ หรือจัดเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ หรือจัดเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนได้เนาะ เพื่อทุกคนไม่ต้องบางทีว่าเล่นตามผมไปก่อนก็ได้ แล้วจะจัดยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึง แนะนำว่าลองเล่น ตามสไตล์ตัวเองดูเนาะเพราะว่า เด็กเนี่ยมันไม่มีผิดไม่ถูกหรอกว่า ใบนี้ใส่2นะใบนี้ใส่3นะไม่ใช่รู้ไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเองว่าใบนี้ใส่1ใส่2อย่าใส่แม็กหน้า3นะไม่เอานะ ใส่เจ้านี่3นี่โดนถีบออกจากร้านเลยนะ จริงๆ โอเควันนี้ ไว้เจอกัน EP หน้าเนาะส่วน EP หน้าอาจจะเป็นคลิปเกมหรืออาจจะเป็นคลิปรีวิวเด็กก็ได้เนาะ แล้ว ก่อนจากกันไปกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเค นี่เราไม่มองกล้องเนาะขออภัยด้วยรอบนี้เราไปมองที่จอ <laughs> โอเควันนี้เราลากันไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ 감사합니다 พูดเกาหลีตอแหลมากอีวีน เจอกันภายหน้าครับ Battle Spirit โคตรสนุก และหัวร้อนมาก